นี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ มาทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลย ก็มาให้กำลังใจนะคะ น้องๆ แล้วก็สำหรับคนที่จะได้รับรางวัลวันนี้นะคะ
วันนี้ costume จัดแน่นจัดเต็มกับงานวันนี้เลยมี concept ไหมคะชุด
ค่ะ ก็เอาตามธีมเลยนะคะ ที่ทางมายาชาแนลบอกว่าต้องเป็น Black and Gold นะคะ ก็มีทั้ง Gold ทั้ง Black มาเลย
กลับมารอบนี้เห็นบอกว่ากำลังจะมีซิงเกิลใหม่อีกแล้ว
ค่ะ ก็กำลังจริงๆแล้วเพิ่งปล่อยเพลงไปทาง YouTube นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันแรก เป็นเพลงสากลนะคะ คราวนี้ชื่อเพลง You Melt My Heart ค่ะ เพลง You Melt My Heart เนี่ยเป็นเพลงที่ ความหมายก็คือ คุณทำให้หัวใจของฉันละลายนะคะ ซึ่งอยากจะให้เป็นเพลงที่ สื่อนะคะ ให้คนที่กำลังมีความรักนะคะ ส่งให้คนที่เรากำลังรักเขา แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำให้หัวใจของเราละลายนะคะ เพราะตอนนี้หลายๆคนก็แน่นอนกำลังมีความรัก เพราะว่าที่พี่เคยออกเพลงมานะคะ จะเป็นเพลงที่แบบเป็นแดนซ์ก็มีแล้วนะ อย่างสะบัดบ๊อบนะ ก็จะเป็นเพลงแดนซ์แล้วก็เชิดเชิดไม่ค่อยแคร์นะคะผู้ชาย แล้วก็เพลงที่เพิ่งปล่อยไปปีที่แล้ว ก็จะเป็นเพลงเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์นะคะ ซึ่งก็เป็นเพลงสไตล์เหมือนกับผู้หญิงเข้มแข็งที่บอกผู้ชายว่าเธอมีค่านะแต่เธอไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของฉัน คือมีเพลงที่เป็นผู้หญิงเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนเข้มแข็งในความรักมาแล้ว เพลงนี้ก็เลยอยากให้เป็นเพลงที่ ให้ความสำหรับคนที่กำลังมีความรัก
เลย
ใช่ค่ะ อยากให้ส่งไปให้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเพลงสากลด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้ว มิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ ไปถ่ายถึงประเทศกรีซเลยนะคะ แล้วก็พระเอกมิวสิกนะก็เป็นนายแบบนะคะ อิตาลีด้วยนะคะ ก็ทุ่มทุนทุ่มใจมากเลยสำหรับเพลงนี้ ยกกองไปถ่ายที่นู่นเลยนะคะ แล้วก็ไปเอาแต่ตากล้องเอาไปจากที่นู่นนะคะ เอาตากล้องจากที่นู่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เพลง You Melt My Heart นะคะ ก็ปล่อยแล้วทาง YouTube นะคะ Spotify นะคะ หรือว่าจะเป็น Instagram อะไรก็มีเข้าไปเล่นได้หมดเลย TikTok นะคะ แล้วก็ Apple ก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้ทุกที่เลยนะคะ